นี่นะฮะทางขึ้นปางอุ๋งนี่อัดคลิปอัดคลิป
อันนี้มันรักเปิดกล้องตะกี้ละ
เปิดหน้าต่างด้วยเปิดหน้าต่างอากาศเย็น ไหน ชาวคณะว่าไงฮะเนี่ยชาวคณะว่าไง
ชาวคณะแบบว่าหลายโค้งมากเลย
แบบว่าไง
มันสุดยอดมากมันสุดยอด
รู้สึกไงฮะ
ชอบประทับ
มาก
ชอบประทับใจนะฮะ
ใจมากเลย
มืดมืดนิดนึง
อัศจรรย์ใจใช่ไหม
ชัน
อัศจรรย์ใจนะฮะ
พี่กัน
นี่เราใกล้จะถึงกันแล้วหมอกเราเยอะ
บ้านอยู่ตรงนู้น
นะ
อยู่ตรงนู้น 10 โล
เกษตรที่สูง100อากาศสัมผัสได้รู้สึกเย็นไหมฮะ เย็น เย็นจุงเบย มีหมอกด้วย นี่อะไรอ่ะเนี่ยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร มีใครอาบน้ำบ้างไหมเนี่ย ไม่บอก คาดว่า
จะซักแห้ง
<laughs> เก็บไว้ทะเลาะกับห้องน้ำนะฮะ
ยายทำไมยายอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
กรี๊ดกราดกันไป
เหมือนโดนใบหนา
<laughs> วันนะ นี่ ภูเขา ขั้นบันไดทำการเกษตรเอาอุ้มอะไรอุ้มหมาโอ้โห เนี่ย บรรยากาศทางเข้า ปาง แจ่มมากเลย
อยากมีน้ำจะท่วม
ฮะ ถ้าน้ำท่วมก็ไม่ต้องอยู่แล้วที่กรุงเทพอ่ะ
ไม่แน่นะอีกออนอีกไม่นาน
เอาละครับอ่างเก็บน้ำปางอุ๋ง
ถึงแล้ว
แล้ว
ป้าถึงกับเดินก่อนผมเลยอะ
ฮะ ตกใจนึกว่าขึ้นซ้ายมือนี่ เครียดเลย
ตาย
อุงเลยฟังอุงเลย ไปเลย
อันนั้นคือปางอุ๋ง
โอ้หมอกว่าว้าวหมอกหมอก
เลย
ถ่ายเห็นไหมฮะมีหมอกมีหมอกเขาจุดกองไฟกัน
เลี้ยวซ้ายครับ
ทุกบ้านปิ้งหมูหมด
มีกันเรา
ฉันจะเดินไม่ได้เลยสิ
<laughs>
8ครับ
เขาเข้าใจผิด
3 เบอร์3อยู่ขวาเดืออยู่ครับ
เห็นไหมฮะกำลังปิ้งหมูควันหมอกกันกระจาย
เพราะฉะนั้นอย่าเดินไปผ่าน
<laughs>
ขึ้นเป็นน้ำ
เอาละครับอ่างเก็บน้ำปางอุ๋ง
ถึงแล้วป้าถึงกับเดินก่อนผมเลยอะ
ทางเขา โอ้ไม่ได้
ฮะ ตกใจนึกว่าขึ้นซ้ายมือนี่ เครียดเลย
ตายอันนั้นคือปางอุ๋ง
อุงเลยฟังอุงเลย ไปเลยเลย
โอ้หมอกว่าว้าวหมอกหมอกถ่ายเห็นไหมฮะมีหมอกมีหมอกเขาจุดกองไฟกัน
ใช่ใช่ใช่ควันไฟเขาจุดตรงเนี้ย
2เลี้ยวซ้ายครับ
ทุกบ้านปิ้งหมูหมด <laughs>
ฉันจะเดินไม่ได้เลยสิ
8ครับ 3 เบอร์3อยู่ขวาเดืออยู่ครับ
เขาเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอย่าเดินไปผ่าน
เห็นไหมฮะกำลังปิ้งหมูควันหมอกกันกระจาย <laughs> เอาละครับอ่างเก็บน้ำปางอุ๋ง
ขึ้นเป็นน้ำทางเขา
ถึงแล้วป้าถึงกับเดินก่อนผมเลยอะ
โอ้ไม่ได้
ฮะ ตกใจนึกว่าขึ้นซ้ายมือนี่ เครียดเลย
ตายตายตายอันนั้นคือปางอุ๋ง
อุงเลยฟังอุงเลย ไปเลยเลย
โอ้หมอกว่าว้าวหมอกหมอกถ่ายเห็นไหมฮะมีหมอกมีหมอกเขาจุดกองไฟกัน
ใช่ใช่ใช่ควันไฟเขาจุดตรงเนี้ย
2เลี้ยวซ้ายครับ
ทุกบ้านปิ้งหมูหมด <laughs>
ฉันจะเดินไม่ได้เลยสิ
8ครับ 3 เบอร์3อยู่ขวาเดืออยู่ครับ
เขาเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอย่าเดินไปผ่าน
เห็นไหมฮะกำลังปิ้งหมูควันหมอกกันกระจาย <laughs> เอาละครับอ่างเก็บน้ำปางอุ๋ง
ขึ้นเป็นน้ำทางเขา
ถึงแล้วป้าถึงกับเดินก่อนผมเลยอะ
โอ้ไม่ได้
ฮะ ตกใจนึกว่าขึ้นซ้ายมือนี่ เครียดเลย
ตายตายอันนั้นคือปางอุ๋ง
อุงเลยฟังอุงเลย ไปเลยเลย
โอ้หมอกว่าว้าวหมอกหมอกถ่ายเห็นไหมฮะมีหมอกมีหมอกเขาจุดกองไฟกัน
ใช่ใช่ใช่ควันไฟเขาจุดตรงเนี้ย
2เลี้ยวซ้ายครับ
ทุกบ้านปิ้งหมูหมด <laughs>
ฉันจะเดินไม่ได้เลยสิ
8ครับ 3 เบอร์3อยู่ขวาเดืออยู่ครับ
เขาเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอย่าเดินไปผ่าน
เห็นไหมฮะกำลังปิ้งหมูควันหมอกกันกระจาย <laughs> เอาละครับอ่างเก็บน้ำปางอุ๋ง
ขึ้นเป็นน้ำทางเขา
ถึงแล้วป้าถึงกับเดินก่อนผมเลยอะ
โอ้ไม่ได้
ฮะ ตกใจนึกว่าขึ้นซ้ายมือนี่ เครียดเลย
ตายตายตายอันนั้นคือปางอุ๋ง
อุงเลยฟังอุงเลย ไปเลย
โอ้หมอกว่าว้าวหมอกหมอกถ่ายเห็นไหมฮะมีหมอกมีหมอกเขาจุดกองไฟกัน
ใช่ใช่ใช่ควันไฟเขาจุดตรงเนี้ย
2เลี้ยวซ้ายครับ
ทุกบ้านปิ้งหมูหมด <laughs>
ฉันจะเดินไม่ได้เลยสิ
8ครับ 3 เบอร์3อยู่ขวาเดืออยู่ครับ
เขาเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอย่าเดินไปผ่าน
เห็นไหมฮะกำลังปิ้งหมูควันหมอกกันกระจาย <laughs> เอาละครับอ่างเก็บน้ำปางอุ๋ง
ขึ้นเป็นน้ำถึงแล้วพี่นิดเดียวนะทางเขา
ถึงแล้วป้าถึงกับเดินก่อนผมเลยอะ
โอ้ไม่ได้
ฮะ ตกใจนึกว่าขึ้นซ้ายมือนี่ เครียดเลย
ตายตายตายอันนั้นคือปางอุ๋ง
อุงเลยฟังอุงเลย ไปเลยเลย
โอ้หมอกว่าว้าวหมอกหมอกถ่ายเห็นไหมฮะมีหมอกมีหมอกเขาจุดกองไฟกัน
ใช่ใช่ใช่ควันไฟเขาจุดตรงเนี้ย
2เลี้ยวซ้ายครับ
ทุกบ้านปิ้งหมูหมด <laughs>
ฉันจะเดินไม่ได้เลยสิ
8ครับ 3 เบอร์3อยู่ขวาเดืออยู่ครับ
เขาเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอย่าเดินไปผ่าน
เห็นไหมฮะกำลังปิ้งหมูควันหมอกกันกระจาย <laughs>
บอก
ลง
ร่างห่างกันหน่อยดู
มีเซเว่นนะพี่กัน
ว่างอยู่เด้อขึ้นมาเลย
หน้าหมู่บ้าน
เมื่อแล้วเด้อ
โอ้เย็นนะฮะสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นทีเดียว
ฉันยังไม่ได้ทำอะไร ไม่เสียงกองเชียร์ ทุกคนทุกคนรู้ในที่นี้ง่วงเหรอ เชียร์เชียร์พี่
อยู่ทางลงเนินเนอร์ลงเนินโค้งขวาลึกเนอร์มีกระท่อมน้อยคอยรักด้วย นะครับรถสวน
พุ่งมานี่เลยเหรอ
อยู่ว่างอยู่ว่างอยู่ครับ มดว่างครับหลังมดว่าง
รี
ว่างอยู่ว่างอยู่ว่างอยู่ครับผม
ทางคดเคี้ยว
เขาคุย แมวไปหมด
เดินอย่า เมื่อก่อนเนี่ยที่แบบว่า
มดว่างครับ
ยังโอเคอยู่ไม่กันปิดปาก
ปีหน้าเนี่ยเขาจะ แล้ว
เขาบอกว่าปีหน้าจะทำโทเพแถวปาย
ฮะ
แถวปางอุ๋ง
ไม่นะ
<laughs> เปล่าเขาคุยกันวอ
ยกระดับสามชั้น
ยกระดับ3ชั้นกันไปเลยครับ โอ้โหมีอะไรน่ะทำอะไรกันเหรอ ว้าวเป็นไงครับ
เดี๋ยวไปนอนหาพม่าอาบน้ำเนอะเย็นเนี่ยมาคนอ่ะ หนาวพม่าแล้วหาพม่าชอบมาอาบน้ำกันตอนเช้าๆตอนเย็นๆ เนอมีหมวกตกกลางถนนไปนึงอยากเก็บ ไม้กันเนอะ คือครับว่างอยู่ว่างอยู่เว้ย
ทำไมมันไกลอย่างเงี้ย
ขึ้นเนินแล้วครับขึ้นเนิน
ดีๆเด้ออย่าไปจี้กันเด้อ
คือมันในป่าคือไม่สามารถออกมาได้
สวนเราไปสวนสวนเยอะครับ นะครับสวนสวน ว่างอยู่ว่างอยู่ ว่างอยู่ว่างอยู่ครับว่างอยู่เนอะ
กี้เขาบอก 10 โล
เกิดสวนลงไปนะครับ828
ไม่หนาวเนี่ยกระจกเย็น จับ
ไปฟังเสียงเพชรเนอร์ฟังเนอร์ว่างอยู่ครับว่างไม่โดนว่างอยู่ครับ
ใช้เย็น แมว เขาแมวช่วย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ถ้าแมวลดน้ำหนัก
ทางเนินแล้วครับทางลาดชันนะฮะอื้อนิดนึง
เจอไทเกอร์พี่ครับ
อื้อนิดนึง
เด้อขึ้นมาเด้อเป็นพยาบาลเด้อว่างอยู่ครับผม ได้ว่าสองสองสอง พับซ้ายพับขวาขึ้นมาแล้วหมดแล้ว ได้ครับไม่ใช่ไปกันเดียวได้ ครับ เนอร์สนแล้วเนอร์วีโก้สนเนอร์5639เนอร์สีดำเนอร์
เมื่อกี้นั่งรถมาไกลเวียนหัวฮะ ตอนนี้มาลุ้น ปางอุ๋งหายเมารถเลย
ระวังทางแยกไถเนอร์
เมา
ไม่เมาเลยลุ้นกระจายเลยนี่
หางน้อยมาแล้ว ไทเกอร์ว่างนะครับเข้ามาเลย
ไล่สับแครอท เอ้ยไล่สับคอ
แต่สองแต่
ไลสตรอเบอรี่นี่ฮะ
ครับ
ไลสตรอเบอรี่
ปางโอ๋งโดดเดี่ยวเลยอะไรเนี่ยพี่อ่านไม่ออกเลย เดียวมาโดดเดียวอะไร ว่าโดดเดี่ยว ทางแคบหมูเด้อค่อยๆมานะครับว่างอยู่ครับเขาไม่อยู่เองนะ
หางเงียบมาก
ระวังด้วยเด้อ ก็กอดขวาไว้เด้อ มาเรื่อยๆครับยังว่างอยู่ครับ เกือบแล้วล่ะ เขาขยายถนนแล้วเหรอ
อย่างนี้ก็ค่อยชั่วอะไรเงี้ย
ว่าครับ
น่ากลัวแล้วเงี้ย
แองระวังคาดเมื่อแต่ ครับตีหน้าเฮียนั่นนะเลยเฮียมาหน่อย
ช้างเผือกไหมคะ
ยินได้ยินครับมาเลยครับครับผม
พี่นิด
ครับไปเรื่อยๆครับ เข้าฝังตองครับ ฝังอุงครับ มะเขือส้ม ซ้ายมือข้างหน้าพญาเสือโคร่งนะครับสีชมพู
นี่ครับ
รอยยิ้มต้อนรับอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ครับ ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ต้อนรับเด้อ
พญาเสือโคร่งนะฮะ
เรื่อยๆมาเรื่อยๆบ้านมะเขือส้มระวังร่องรอยแน่นะครับ
ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงจริงๆถึงจริงๆแมนตอนนี้
เสือโคร่งครับ มือขวามือ
นี่ไงเขาบอก
เนี่ยพญาเสือโคร่ง
23 โมงเย็นบ้านห้วยบะเขือส้มครับ
มดตบซ้ายแล้วครับ
เหมือนบ้านที่
แอบยืนตกรถตู้ ตกไปก่อน
เขาก็มาเมื่อกี้พี่ปั๊ม
โอ้จากขวามือนะครับ
บ้านพี่ญี่ปุ่น
จิงโจ้จิงโจ้เลยจิงโจ้เลยตรงโค้งแล้วระวังเนอะยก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 เลยเนอะ
ขวามือ พยายามสร้างความจำให้เห็น
โน่นะครับขวามือ
เดี๋ยวเมนูดีใจกันเองสมตำ
คันเลยเนอะระวังเนอะ
4 กิโลฮะ4 กิโล
โอเค ว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ4 กิโลฮะ
สิ
สวัสดีจ้า นี่บรรยากาศข้างทางนะฮะ ทางที่จะไปปางอุ๋งอีก4 กิโล
จะเลือกเราจะไปเส้นไหนพี่
อันนี้อะไรกระหล่ำจะไปส่งแล้วจ้า
ส่งรถตลาด
โอ้โห
ตัวนึงแล้วเราขึ้นไป
เลยเหรอคะ
ขึ้นไปเลย
โอ้ด้านนี้สวย
ไหนฮะ
ส่งมาเลยครับผมส่งมาเลยครับ มาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆมาขึ้นมาเลย ขึ้นมามีรถลงไปจอดนึงเนอร์สีเหลืองเนอร์
ทุกบ้านนี่จะมีหมูปิ้งไปหมดเลยนะฮะนี่
ระวังเด็กน้อยด้วย
เด็กน้อยเด็กน้อย
มาขึ้นมาเลยครับผม
ยอด
ได้ครับ
ไปเลยส่งไปไวเลย
ยอดมากเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมารอบ2,500แล้ว
รถสวนนะครับ ระวังเนอร์มี จอดอยู่ขวามือกระบะเนอร์สีขาวมีรถสวนลงไปกันนะครับวิโก้
วิโก้วิโก้สวนมานะครับ
โก้สวนครับผม28ครับ โก้สีทองอ่ะสวนลงไปครับ
อ้าว
8 28วิโก้ทองครับ ยกยกหน่อยเนอร์วิโก้สวนในโค้งเนอร์ ยกยกหน่อยเนอร์ ยกยกหน่อยเนอร์
สุดยอด
ไปกันอย่างไรเนี่ย
ต้องให้วิโก้มันหลบหลบขวาก่อน
แต่สิพี่ไม่รู้มันจะเอายังไงไง
แล้วทำไมมึงไปทางนั้นเหรอ อ๋อมัน
ถอยมาหน่อยถอยเขาหน่อย
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ยกให้มันทำไมขึ้นหน่อยเอ้า
มันบีบแต่ไงผมก็ไม่รู้ไงมันบีบแป้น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 ไง
<laughs> แหมวิ่งเขาตั้งนาน ว่ากลัวรถบีบแต่
พูดกันนี่อะไรเนี่ย
ตกใจฮะนึกว่ากรุงเทพไล่ด่ากัน พ้นไหม
สวนนะครับมาดีเอ็กสีแดงนะครับ
วีโก้ออกมันก็อย่างว่ามันพอดี ต้องไปดูให้เขาอะ
มันห่างขนาด
พ้นนะโค้งฮะน่ะ
ไม่พ้นไม่
ไปดิ
ต้องลงไปดูไหมพี่
สวนลงไปหนึ่งคันนะครับสีมาดีเอ็กสีแดงนะครับ
ไม่คันหนึ่ง
ส่งมันไปก่อนให้มันออกมา
มันห่าง เออนั่นเจ็ดห่างอ่ะ
กระจกกระจก
ครับนะครับ
อุ้ยเยอะ
สวนลงไปหนึ่งครับ แล้วเลยขาแล้วก็ยังว่างอยู่ว่างอยู่
ตัวเนี้ยกลัวมันแถ แอมเนี่ย นี่ กำลังต้องให้เรามาก่อนรถขึ้นเขามันลงเขา
ใช่มันถอยไม่ได้
หน้า
ครับ
อะไรที่เราตามหามานานปัง
ตั้งตำรวจมาแล้วเนอะ
โอ้ที่นี่ไง
มาเนอะสวนไปนะครับสวน
ที่เกิดความที่เขาเผาขยะ ไม่ใช่หมอกใช่ไหม
ที่เกิดหมอเผาขยะกองเรื่อง
รถสวนมา รถสวนมาครับ
โอ้ยสุย
ตึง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 
คืออะไรอ่ะ
ไปก่อน
เฉียด
พี่น้องเด้อ
เอ้า
มีครบทุกรสนะคะทริปนี้ ที่แบบว่าใส่ เรียบขับ มอเตอร์ไซค์มา
มาเรื่อยๆครับ
นะนึกว่าถึงแล้วนะเนี่ย
ตั้งแต่เข้าห้องน้ำแล้ว3 โลอ่ะ
3 โล
บรรยากาศที่ตอนเช้า
ทางเนอร์มันเปิดไฟไม่มันไม่หลบเลยนั่นน่ะช็อปเปอร์น่ะ
ถนนคนไทยซะแล้ว
ครับตื่นตอนเช้าอากาศคุ้มมาเนี่ย มาดูหง เป็นไงอะไร
สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นนะฮะเนี่ยไอเย็นเลย อันนี้เป็นสน กี่ใบไม่รู้สนสามใบเปล่าไม่ใช่ สนสามใบ อันนี้จะเป็นต้นทิวสนสามใบนะฮะ แต่จริงๆแล้วนับมันเกินนะ
สบาย
หลายใบ
หลายใบฮะหลายใบหลายใบทีเดียว ข้างล่างก็จะเป็น ทิวเขานะฮะ
มันจะปัดเนอร์ ขึ้นมาสุดๆเนี่ย ปัดเลยเนอร์ไหลเนอร์ค่อยๆเนอร์ค่อยๆเนินนั่นน่ะเนินนั่นน่ะใครตามหลังผมเนี่ย ค่อยหยอดเนอร์ ปัดเนอร์เนินนั่นน่ะ
อีกหนึ่งกิโลนะฮะอีก1 กิโล อีก1 กิโลนะฮะ หรือ1,000 เมตร นับเอานะฮะ
แข่งกันไหม
เจอลานโล่งแล้วฮะทำให้ใจชื้นหน่อย เจอลานโล่ง
นี่นั่งฮอมาดีกว่าลานฮอก็มี
ถึงแล้วทางเข้าบ้านรวมไทย
สุดยอดอยู่ปลายดอย
กลับลงขึ้นฮอนะครับรอฮอจะมารับนะครับ
ถึงแล้วฮะพอจะมารับรถตู้ฮะ
โอ้ยดอกไม้
ถึงแล้วเข้ามาแล้วนะฮะ สัญญาณดีแท็กโฆษณาไว้ True ด้วยนะฮะ
ถ้าไม่ได้ใช้ดีแท็กก็ไม่ได้ไม่มี
True ด้วย ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วมีอะไรปิ้งปิ้งย่างๆขายอยู่ตามทิวทาง
ราคาคงไม่ธรรมดา
ลีโอขวดเท่าไหร่นะต้องพูดภาษาอะไรนะลีโอขวดเท่าไหร่ ขายอะไรไม่มีแพนด้าด้วยนี่มีมาปิ้ง
นะคะ
นี่ไงร้านปาร์ตี้
นะปาร์ตี้เหรอ
โอ้ยเรานอนตรงนี้ค่ะ
นี่นะครับ
นี่อะไรอ่ะ ร้านปาติ้ง
นี่เหรอ
นี่ไงบ้าน
รถหลังมาเนอะ
นี่ปาร์ตี้ไนตี้
ซิ่ง
ถึงแล้วนะฮะ
มามามา